ครับเราอยู่กับ แดงเหลี่ยมเพชรพยัคพันทางเรือไอ้ม่านก้องในวัวโทงในวัวเบิร์ดน้องก๊อกพัทลุงนะครับชนซ่องลานซ่องแสนบาท กับนินอนันต์โชคยอดนำใจเรื่อยควายถุงใหญ่ จากชลบุรีนะครับ ครับเนี่ยครับแรกนะครับไอ้ม่านครับไอ้ม่านแดงเหลี่ยมเพชรพยัคพันทางนะครับ ซ่องลานซ่องแสนบาทนะครับคู่นี้ควายชนะรับรางวัลทองคำนักซ่องบาท จากนายเดชอิศข้าวทองนะครับ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับขอบคุณซ่อซ่อเดชอิศนะครับ ครับเรามาแล่เนื้อนั่งมังซาแล่ปลายยอด ข้องแดงเหลี่ยมเพชรพยักนะครับ อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
ก็ประมาณเจ็ดปีเรื่อยๆครับ
เจ็ดปีเรื่อเรือครับนายว่าโทงบอกว่าเจ็ดปีเรื่อเรือ ชนว่านี้ว่าที ว่า
ปีที่
ว่าทีซี่นะครับทางว่าที่บ้านมานี่เราชนที่ได้มั้งครับ
กับจุดที่หนูนะครับบางคำกับ
บางกลำว่าแหลก
ตัวไหนว่าเด็กนี่นี่น้อย
ว่าแหลกยี่ในว่าที่ซ่อง
ตัวที่ต้อง กันนี่น้อยแหละครับว่าตัวที่ตั้มที่ตรงโก้
ว่าที่ซ่องยี่ใน ว่าที่ซ้ำตุงโพ
ที่เจ้บางคำ
ว่าที่ที่บางกลำนี่ว่าที่ห้าเลยเลยนะ
ครับกับได้เลยว่าเป็นนั้นนะ
ว่าที่ ครับว่าที่ห้าแล้วชนะทั้งสี่วะ
ครับ
ครับก็ถือเป็นว่าดาวรุ่งพร้อมสด กับแถวนี้ชนทั้งซ่องลานซ่องแสนบาทนะครับก็ถือว่าสดจากครัวสดจากหลายนะครับก็เชิญผู้ชมทางบ้านนะครับตอนรับสักราชไหมตอนรับปีไหมวันที่สิบสองมกรานะครับคู่นี้ชนระหว่างแดงกับนินนะครับ มาเป็นเกียรติกันนะครับรอบนี้ทันทีมาไม่ได้การแล่การไล่สดได้แล่นะครับทางมือถือได้นะครับทางธนาอนุญาตให้ถ่ายทอดเรียบร้อยนะครับขอบคุณไหนว่าทุ่งมามาครับครับ ครับท่านผู้ชมครับในวันที่สิบสองมกรานะครับวันที่สิบสองมกรา ครับมีคู่อีกสองล้านสองแสน ครับหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านสองแสนสองคู่นะครับ ครับเราก็มาอยู่กับไอ้ควายถุงใหญ่นะครับสองล้านสองแสนบาท ของเจบนนายว่านันชลบุรีนะครับ ครับเราอยู่กับนินอนันต์โชคยอดนำชัยเรือไอ้ควายถุงใหญ่นะครับ ครับ การนี้ครับเขากำลังจะ กวนนอนบ่ายๆเลยปะนั้นก็ได้ไม่ใจเปื้อนี่ครับเอานี่เวลาเราชนกันเราใช้ยอดนี้ไปเลยนะ ครับนี่ใช้ยอดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่น้องเขานอนบ่ายๆห้ามเรียกห้าม ห้ามลุกห้ามลุกห้ามไปไหนบอกว่านอนบ่ายๆเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับเราอยู่กับทีมมานนะครับทีมมานก้องนินอนันต์โชคยอดนำชัยเรื่อยควายถุงใหญ่ ข้องเจบนนายว่านนันชลบุรีนะครับสองล้านสองแสนบาทนะครับคู่นี้ต้องก็ขอบคุณท่านเดชอิศข้าวทองนะครับเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ที่มอบทองคำนักสองบาท ครับมาให้นะครับกับฝ่ายสนานะครับ อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
ประมาณเก้าปีครับ
ประมาณเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับจนวันนี้ว่าที
อ่าช่างครับ
ว่าทีซ้ำนะครับว่าแรกนี้เราชนะจาก
ถุงทุ่งครับ
จากถุงตรงชนด้านไหมครับวันนั้น
จ้าหน้าที่
สามสามนาทีครับที่ว่าว่าชนะแป๊บเดียวไปนะครับนะว่าที่สอง
อ่า
ชนะจาก
ยาถุงทุ่งครับ
จากถุงตรงครับเคยมาเรียบมาเคียงที่นี้มั้งไหมครับก่อนที่จะติดกลางนี้
มาครับมา มาครับ
ครับ
มาบ่อย
ถึงกะไม่ติดหรือว่าติดแล้วเพื่อนทอดได้ปะนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ติดครับนะแถวนี้ติดเลย ครับก็ติดกันในราคาช่องล้านช่องแสนบาทนะครับก็เชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็และทางมือถือก็ได้แล้วนะครับรอบเดือนนี้ครับทางธนามนุญาได้มีการไลฟ์สดและทางมือถือได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มาหลายๆท่านก็สูงอายุมาไม่ได้นะครับก็ให้ลูกหลานทำให้เล่ครับการได้มาจะแล่ที่บ้านอยู่ได้นะครับมาไม่รอดคนมากเลยปะนะครับการแล่ที่บ้านครับแต่ละรอบของธนำตุงโพนี้ก็ คนมากคนแน่นว่าปะนะครับนะแล่ซะลำบากเราแล่ทางมือถือ ครับ สำหรับคู่นี้นะครับคือคู่เอกของวันที่สิบสองมกรานะครับชนสองล้านสองแสนต้องข้อก็คุณที่ม่านควายตุงใหญ่นะครับเตรียมอนุญาตให้เข้ามาในขอกนะครับขอบคุณมากครับ